导医，你好，有什么需要我帮忙吗？
ผู้นำทางเข้ารักษา
ขอเดี๋ยวนะคะ อีกรอบหนึ่ง
帮忙吗？
มันไม่ค่อยได้ยิน
导
เดี๋ยวนะ
需要我帮忙吗？
医，你好，有什么需要我帮忙吗？
你好，有什么需要我帮忙吗？
โอเค ภาษาไทยเราก็จะสกิป
ผู้นำทางเข้ารักษา สวัสดีค่ะ ขอทราบว่ามีอะไรต้องการให้ดิฉันช่วยไหมคะ
病人，你好，请问医院的挂号处在哪里？
你好，请问医院的挂号处在哪里？
挂号处แปลว่า
ที่ลงทะเบียน
แล้วมีคำอื่น
挂号挂号
挂号是什么意思？
挂号เหมือนแบบลงชื่อไหมคะ
ใช่ค่ะก็คือกว่าเนี่ยแปลว่าแขวน
อ๋อตอกบัตร
ไม่เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น <laughs> เท่าก็คือเป็นตัวเลขใช่ไหมคะก็เหมือนแบบไปต่อคิวไปกดบัตรคิวไปลงชื่ออะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นการไป เวลาคนไปโรงพยาบาลหรือว่าไปที่ไหนก็ตามเนี่ยเราก็จะมีแบบว่าเฮาชูก็คือเราสามารถไปรับบัตรคิวแล้วก็ลงทะเบียนอะไรอย่างนี้ได้ นะคะอีกรอบนึงเนาะ
你好，请问医院的挂号处在哪里？
病人，你好，请问。
请问
โอเคต่อไปนะคะ
ผู้นำทางเข้ารักษา อยู่
一，在这边，请跟我来吧。
在这边，请跟我来吧。
โอเคก็คือ อยู่ตรงนี้อยู่ด้านนี้แล้วก็กรุณาตามดิฉันมานะคะ
跟我
กรุณา请跟我来跟ก็คือตาม跟
谢跟我
นะคะ
跟我说，跟我学习汉语。
โอเคค่ะได้เราจะเรียนกับคุณนิดแล้วค่ะ โอเค
โอเค
โอเค อ่ะทีนี้วันนี้เรามาเรียนแค่ ส่วนนี้กันก่อนแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเราจะมา เรียนคำศัพท์ อีกประมาณ15อีกประมาณ15คำหรือ20คำแล้วแต่เดี๋ยวนึกก่อน20เอ๊ะเดี๋ยวทั้งหมดมีกี่คำนะ40 10 15 15อ่ะสัปดาห์หน้า20คำนะคะ <laughs> แล้วก็
จริงไหม
เราวันนี้เนี่ยเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันอีกในอีก10นาทีสุดท้าย